พี่ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะน้องก็คือว่าสมมุติว่าถ้าเรา อยู่ๆแล้วก็มีความแบบรู้สึกวิตกกังวลในเรื่องอะไรต่างๆนานานะให้น้องใช้วิธีฉุก ไม่ใช่ฉุกคิดนะครับ ฉุกปุ๊บแล้วหันมาโฟกัสที่ลมหายใจลองทำดูนะฮะแล้วมันจะทำให้เราผ่อนคลายมาก อย่างกรณีสมมติถ้าพี่มีอะไรเข้ามาในหัวใช่ไหม ก็ฉุกคิด ไม่ใช่ฉุกคิดอะก็ฉุกแล้วก็เปลี่ยนโฟกัสไปที่นี่เนี่ย พอเราโฟกัสมาที่ลมหายใจปุ๊บเนี่ยเราจะลืมทุกอย่างแล้วจะทำให้ร่างกายเรา ผ่อนคลายขึ้นนะฮะหลักวิทยาศาสตร์คือว่าถ้าเราไม่ได้คิดเรื่องกังวลปุ๊บเนี่ยการทำงานของสมองนะครับ สมองรู้ว่าเราไม่คิด สมองรู้ว่าเราไม่เครียดต่อมใต้สมองก็จะไม่หลั่ง สารที่จะก่อความเครียดให้แก่เรานะฮะสารนั้นเขาเรียกว่าสารคอร์ติซอลนะครับคอร์ติซอลคือสารที่มีปฏิสัมพันธ์กับความเครียดของเรามากนะฮะถ้าสมองไม่คิดสมองก็ไม่สั่งแต่ถ้าเราคิดถึงมันสมองก็จะสั่งคอร์ติซอลก็จะออกมาแล้วเราก็จะไม่แบบเราจะเริ่มไม่สบายกายก็คือแบบเหมือนเป็นกรดไหลย้อน เหมือนมีอะไรจุกที่หน้าอก ปวดหัวบางคนก็ที่ว่าเป็นไมเกรนเนี่ยอย่างมาจากจิตล้วนๆนะฮะเหมือนเดิม ตัดความคิดหันมาโฟกัสที่ลมหายใจพอมีอะไรแวบเข้ามาตัดความคิดไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปดูเนื้อหารายละเอียดของอารมณ์ ตัดความคิดแล้วมาที่ลมหายใจอย่างเดียวนั่นนะครับ ลองทำดูนะครับ ยังไงก็ขอให้ผ่านวิกฤตไปได้นะครับทุกคนสามารถผ่านวิกฤตไปได้ทุกคนมีความสามารถนะครับผม แล้วคนเราเนี่ยใน 100% ที่ผ่านมาตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยเราใช้ความสามารถของเราแค่ 3% เองนะฮะ ขุดอีก 97% ของเรามาให้ได้นะครับผมฝากไว้สวัสดีครับ